กำลังปรุงปลาสิหมก
หมกปลาพี่น้อง หมกปลาขาวเด้ ปลาขาวตึกมามื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็อันจ่งไว้อะ อันเพราะว่า <laughs> วันพระเฮาสิเฮ็ดพาข้าวก็เลยจ่งไว้พี่น้องเอ้ย
เฮีย
ฮะ
แล้วอันหมอคือบ่เอามาตัด
บ่ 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 นี่หมกแต่ปลาขาวโลด
หมากเล่น
ลงหมากเล่นเนาะ หมกปลาใส่ส้มหมากเล่น แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย ปลาขาวดอกงิ้ว มีแต่ปลาขาวดอกงิ้ว ปลาขาวมน อันนี้ดาดซี้นเฮาเว้ย อาหารแลงอันนี้พี่น้อง โอ้ เอาขึ้นเถอะ แต่หัวเนาะ ไปตลาดหั้นนะ สิเล่าซะดอก อันพ่อค้าตัวแม่ย่านบ่ได้ขายผักหอม <laughs> พ่อค้าตัวแม่ย่านบ่ได้ขายผักหอมให้แม่ต้า นำไป เจ้าบ่เอาบ่ผักหอมข่อยนะ เจ้าบ่เอาบ่ผักหอมข่อยนะ สรุปแล้วน่ะจับออกมาสิเอาของเราแล้วก็ลืม เอาหัวจังหวะ
จับแล้ว หากลืม
เออ จับออกมาแล้ว อันเราใส่ถุงไว้ให้แล้ว ลืมเอาย่างไปตัวใหม่เฉย ตัวหัวยัง
ให้เงินเราแล้วบ่
ฮะ
ให้เงินแล้ว
อันยัง ท่านบ่ทันจ่ายเงิน ท่านให้เงินไว้จักว่าเราเซยเตยบ่จัก
อันนี้
อันนี้บ่ได้จ่ายเงิน เราย่านบ่ได้ขาย เราก็เลยกลับไปถามเฮา จะใส่ให้ได้หัวผักนี่บ่ จะบ่เอาว่าผักหอมนี่แล้ววะ ผักหอมก็โคตรถืกได้ตอนนี้นะ สองมัด 5,000 มัดบางไง บัดเดือนต่อเดือน เดือน 4 เดือน 5 นี่ป๊าดโต มันน้อยกว่านี้ก็ 5,000 หอมแพง ของมันปลูกยาก มากินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อ ต้าบอกลืมสบายดีกล่องนะ กับสบายดีพี่น้อง ต้าสิหมกปลาพี่น้องเอ้ย หมกปลามื้ออื่นเฮ็ดพาข้าวลงวัดพี่น้อง วันพระ วันพระใหญ่ ชิ้นใหญ่พี่น้อง สินดับเลย มือเดือนดับมืออื่นนี่แหละสินดับ บาดออกมาเนี่ยก็เดือนสี่แล้วบาดนี่พี่น้องเอ้ยเดือนสี่ออกมาแล้วก็จังหน่อยก็บุญทันหินนะบาดนี่ ตัวพี่น้อง ใส่หอมหลายๆแล้วจะแซ่บบ่ บาดนี่ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้ออาหารแลง ดาดสินอันนี้หมกป้านี่ พ่อบอกว่าสมบักเล่นท่าน โพดโพเนาะพี่น้อง จะแซ่บอันนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องสำเร็จแล้ว ในแจ่วลูกชิ้น อัน
ดอกมองคือผีเลย
นี้มังเมื่อวานแจ่วเพียขม อันนี้ดาดสำลา ดาดเนื้องัวสำลาพี่น้อง
จักกำลัง
อาหารแลงบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องตำนี้แล้วมาเด้อมาเด้อสุขทุกคนเด้อ สุหมองและสุบอนเนาะ มาเด้อคุณป้ามาเด้อบัวพันธุ์มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อป้าส่งหน่อยสิจมบ่ลูกอะนะจะจมบ่ได้ดอกทุจ้าก็ลูกทุจ้าปะลุงก่อน ทุจ้าพ่อแม่แล้ว
เป็นไง
ทุจ้าพ่อแม่ป้าทุอมโห ป้ามากินข้าวหิมะลูกหิมะ มาเด้อพี่น้องกินแล้วเด้อทางนี้กินแล้วเด้อเขากินแล้ว
พอดูหามาเลยกินข้าวพี่น้อง
เอิ้นปะลุงกินข้าวนะลูก
สวัสดีปะลุง
ทุจ้า ทุจ้าลูกทุจ้าพ่อแม่
บอกกินหมด
กินข้าวเด้อปะลุงเด้อ
ทุจ้าพ่อแม่ก็ลูก
เด้อ พ่อตาแล้วเด้อบัวพันธุ์นำเด้อ
ทุจ้าพ่อแม่
กินข้าวน้ำโหเด้อ
เอิ้นพ่อตากินข้าวนะลูก พ่อตากินข้าวเด้อ เอ้า ลูกศิษย์ กินลูกศิษย์เด้อ นี่หมักโม่ นี่แม่ใหญ่ยื้อเอานี่ดับอันดับสิ ยื้อเอาเด้อแม่ใหญ่เริ่มเอาใส่ฟองสวย
ว้าวว้าว
ว้าว
ไม่
ของหมัก
แต่ประสงค์มอน
แทะกับแทะบ่แทะแทะแทะ
ไปนอนน้ำหนีบเด้อ
เป็นกลิ่นอะไรลูกศิษย์นะคะ
ไม่เห็นระเบิดแล้วเหรอ
เขาเอากำลังใส่นะแม่คือสีหอมๆเนาะ
คือบ่
แป้ง เอาก็ใส่เลย
แห้งเนาะ
ผมอยากว่า
หาที่ อ่ะน้องถึงยังลูกอ่ะ อันนี้มันเป็นที่ บังจับเอาก่อน
โชคกับเอ็นอยู่ที่ มัมมังโม่
ปลาลายมันแหนไม่ไง
โชคน้อยหม่ำอย่างเดียว
อร่อยเนาะ
อร่อย
เดี๋ยวจับผมสิลูก เดี๋ยวจับผมเหนียว
มือให้เหนียว ไม่ใช่หัว
เดี๋ยวบ้านผมเอาแพ้มาให้เสร็จ
ทำไมนะ
จบหน่อยเอ้ย
ดูไม่ยังหรอก มาเฮ้ยมาเฮ้ย
บอลบอลบอล กินบ่
เช็ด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 มาเช็ดมา อืมอืมอืม อืม เอ้า บ่ยอมจับขาเอา
ข้าวมาปันมาแท้ โชค ข้าวเอาคือมาบ่
เอามาตัด
มือบ่หังก็แล้ว
ก็ เออจะอีแม่เรื่องอย่างที่ที่
น้อยขาบปันแมวแท้
อืม
เมาโม่
บ่ไปเลยมาหมอหมอลูกศิษย์
ทั้งชื่อทั้งหมาโม่น่ะ
หมอโม่ฮะก็สิกินนะ
คอน่ะมันหลาย
โอ้ยมันเห็นแล้วนะ
อีกแล้วลูก ไปนั่งถ่าปะ ไปเฮ้ยไปข้างใน
ไปนอนชาผูกไปแม่เขาจะไป
นั่งถ่าเด้อ
ไปนอนชาเขาจะไปยังไง ไปไหมเขาชอบดื้อบ่ให้ไปผูกไว้
อืม
ไปแม่ น่ะ ดื้อ
โศกหน่อยดื้อพี่น้อง
บ่แม่นจอมดื้อหน่อยโคตรดื้อ
ให้ยัง
นั่งอยู่ นั่งลง นั่งลง นั่งลงนี่ นั่งลงนั่งลง นั่งลง
นั่งแม่ เอาเชือกมาไว้ชู
โพดปวดโพดดื้อ โศกน้อยนี่ ต้องป่วน มันบ่ล่มเนาะ มันว่าอย่างล่มน้ำ นี่ก็แน่ แล้วก่อนวัน
กินแค่ดี พ่อแล้วก็จะหัว สิไปโมบุญ มาแหวน้องก่อน
แม่
มาเพิ่นมันมือพระเจ้าเด้อ ไหวพ่อว่า
มันข้าวบ่
อืม
ลืมมือบ่
อุ่นมือ13มามือ14ก็หวาน เห็นแต่ มาที่ตีนเขาต้ม
คะแนนแต่ว่า
ต้องตา
คันแม่นบ่แวแล้วก็ไปบ่เห็นคนก็สิตายเลย กินหักแวซะก่อน กินหาไปบ่คิดนึกว่า กินหัวไปขายลงตัวแล้วนี่ ขายมันจะไปขายเหรอ
มาเทลงมาแล้ว
หลายแล้วคือ
ตายเนี่ยก็
ไม่เคยจะไม่เคยจะ
เราก็อยาก
อ๋อ
กินแล้วมันเป็นไร
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมได้เด้อกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องพาโชคได้เด้อพี่น้องสบายดี